คุณแล้วก็ เสร็จแล้วเนี่ยท่านไปเรียนต่อที่ เอ็ม ไอ ที นะฮะ Massachusetts Institute of Technology นะครับ ประวัติการทำงานนั้นหลากหลายมากนะครับ นะฮะ
อาจารย์แนะนำไม่ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แนะนำตัวเองดีกว่าแต่ว่าแต่ว่าจริงๆเอางี้ดีกว่าเคยทำงานด้านแบงก์เหมือนกันนะฮะกสิกรไทยเมื่อกี้พอพูดถึงกสิกรไทยก็เลยนึกได้นะก็เคยอยู่ อยู่ธนาคารกสิกรไทยเป็นเป็นคนที่ที่จะชำนาญด้าน vision เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ K-Bank เคยมีตัวอะไรนะ
เคฮีโร่
K-Hero เนี่ยนะฮะเนี่ยเป็นคนที่คิดเรื่อง
ค่ะ
K-Hero นะครับ
คือหนูว่าไม่ได้คิดตัวเขียวค่ะ แต่ว่าคิดธีมโฆษณาอาจารย์
อ่าทีม
ไอ้ไอ้เขียวนี่คือเขาคิดแต่เราคิดหุ่นยนต์นะคะ
นะฮะแล้วก็เคยอยู่ที่ไทยพาณิชย์
ค่ะ
จริงทำทำงานหลากหลายมากนะอาจารย์อรภัคนี่มีทั้งเขียนหนังสือเป็นวิทยากรในที่ต่างๆนะฮะปัจจุบันนี่เป็นนักวิชาการอิสระแล้วก็เป็นกรรมาธิการ ของสภาผู้แทนราษฎร
เลขานุการกรรมาธิการ
ของทางด้านการเงินการคลังสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ ไม่รู้จะแนะนำยังไงเพราะมันมันอาจารย์นี่มีความสนใจหลากหลายมากแล้วก็เรื่องที่อาจารย์พูดวันนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะฮะวิชานี้เนี่ย จะพูดเรื่องอะไรก็ได้นะฮะอันนี้ค่อนข้างโอเพน ก่อนมานี่ก็ถามกันบอกว่า วันนี้คุณจะพูดเรื่องอะไรเนี่ยจริงๆสอนให้เราพูดเรื่อง personal vision ปีที่แล้วเนี่ยเราให้สอนเรื่อง เรื่องการทำวิสัยทัศน์ส่วนบุคคลนะฮะอันนี้ก็เป็นคล้ายๆเป็น personal vision แต่มาในแง่ใหม่นะฮะ มาในแง่ใหม่เข้าใจว่า นะฮะจะสอนการใช้ iPad อะ
อ๋อคือ
หรือไงแล้วก็ทำ Facebook การตลาด Facebook เพื่อเขียนหนังสือเสร็จไป นะฮะ อาจารย์นี่ ไม่รู้ตอนนี้เรียนอะไรอยู่ตอนปีที่แล้วนี่เรียนร้องเพลงโอเปร่าอยู่นะฮะ นะฮะ ยิงปืนขี่ม้าอะไรอีกฮะ
ให้ขี่ม้า
ตอนนี้ไม่รู้เรียนอะไรนะฮะตอนนี้ไม่แนะนำตัวเองดีกว่าว่าสนใจอะไรแล้วมันมันเป็นเกี่ยวกับ personal vision ยังไงนะฮะเอางั้นขอเชิญเลยดีกว่านะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์อรภัคนะ
เออจริงๆแล้วเวลาจะแนะนำประวัตินะคะก็มีความรู้สึกว่าแนะนำไปมันมันจะยาวมากอะอาจารย์ก็เลยจะถามนักศึกษาดีกว่าว่าส่วนใหญ่มาจากวงการไหนแล้วก็จะพูดประวัติตัวเองเฉพาะเกี่ยวกับตรงนั้นดีไหม
นี่ไงของการเนี่ยมันมีชื่ออยู่แล้วไฟแนนซ์เยอะกสิกรเยอะสุด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ มาจากแบงก์ ก็มาดูว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยมี strength ยังไงมีจุดแข็งหรือว่ามีจุดอ่อนยังไงแล้วก็มีอุปสรรคแล้วก็มีอะไรที่เป็น threat ยังไงบ้างนะคะ ทำไม่เคยเครื่องนี้ไม่เคยใช้ จะเขียน เอาจริงๆเอาจริงๆเคย ไหนเชิญเชิญมานิดนึงได้ไหม
หลายเกมแล้ว
ไม่ต้องมาคุยกันนะคะ
อยากอยากให้น้องได้แสดงออกบ้าง
ไม่สองคนนี้คือเคยมี เคยมีใครใช้เคยมีใครใช้ไหมคะ มาเลยงั้นเดี๋ยวมาคุยกันเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงทุกข้อก็ได้อะนะถ้าเกิดอายนะพูดแค่ข้อเดียวเช่น strength หนึ่งข้อ weakness หนึ่งข้อ มาเลยมาเลยนะคะต้องมีทดลองนิดนึงนะคะ อ่าก็เข้าก็มาเลยนะคะคนนี้นี่สุดๆไปเลยนะคะ background จบวิศวะมาป่ะคะหรือว่าจบจบอะไรมา
จบจบตรี วิทยาศาสตร์
ดี แล้ว เดี๋ยวนะ แล้วนึกยังไงถึงอยากจะใช้ tools นี้ในการวิเคราะห์อะคะ หรือต้อง explore ตัวเอง
มันมันมันเป็น tool ที่ง่ายครับ
แล้วก็ไม่แต่มันต้องมีสิว่าคนเราเนี่ยอยู่ดีๆคือจะใช้ SWOT กับตัวเองเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปใช่ไหมไม่งั้นอยู่ดีๆคนเรามันตื่นขึ้นมาตอนเช้าบอกเออจะใช้กับตัวเองมันต้องมีความคิดนิดนึงว่าเพราะอะไร
คือ คือคือเรามีวัตถุประสงค์ในชีวิตเนี่ยครับว่าเป้าเป้าหมายคืออะไร
อือหือ
ก็เลยลองวิเคราะห์ดูว่า SWOT เนี่ยเราขาดอะไรที่จะไปถึงเป้าหมายได้ ก็เลยก็เลยลองใช้ดูเท่านั้นเอง
ค่ะ คนนี้นี่สุดๆมากนะคะ ลองสักข้อหนึ่งก็ได้อ่ะแบบหมายถึงอย่างละข้อก็ได้ว่า เออลองลองลองว่านิดนึงว่า
จะอยากอยากอยากฟังวิเคราะห์ SWOT เรื่องอะไรอ่า
เอาเอาเรื่องอะไรก็ได้ที่ที่นักศึกษาชอบแล้วกันนะที่แบบว่ามองว่าควรจะนั่นนะคะอ่ามา
ช่วยเพื่อนหน่อย
คืองี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะตั้งคำถามก่อนว่า นักศึกษาเนี่ยถ้ามองในสาม สาม สามข้ออันนี้ทดสอบมาเยอะแล้วนะ
ครับผม
จะมีเรื่องของเอ่อความรักนะชื่อเสียงเงินทองอันนี้ไม่นับสุขภาพถ้ามีสามเรื่องเนี่ยอยากจะเลือกอะไร อ่าสมมุติถ้าต้องเลือกลำดับหนึ่งสองสาม ไม่ใช่ไม่ใช่
คือคือ
ไม่เข้าใจผิดทุกคนไม่เหมือนกัน
เอาเอาเรื่องส่วนตัวผมใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องพูดรายละเอียดแต่หมายถึงว่าให้ถ้าต้องช้อยให้เลือกสามข้อ
ผมเรื่องคงเรื่อง
เพราะว่ากำลังจะวิเคราะห์ว่ามันลิงก์ยังไงกับตรงนี้ไง
คง คงคงเรื่องชื่อเสียงครับ เพราะว่าความรักกับเงินทองมีแล้ว
อ่า
สุดยอด
คืออย่างนี้นะ ตอนแรกเนี่ยที่ถามคำถามนี้ไปเนี่ยนะ มันจะมีคนหลายแบบนะ บางคนเนี่ยคือเขาจะไม่คิดอะไรเลย เขาจะคิดแค่ว่าอะไรที่เขาอยากได้เขาก็จะตอบมา แต่บางคนเนี่ยคือเขาจะคิดว่าเขาขาดขาดอะไร แล้วเขาถึงตอบตรงนั้นขึ้นมาก่อนนะโอเค
ครับผม
งั้น ranking ความรักชื่อเสียงเงินทองอ่ะสมมุติว่าถ้ามีสามอย่างครบเลยเนี่ยจะเลือกอะไรก่อนถ้าต้องเลือก
ถ้าต้องเลือก
ใช่ สมมุติว่าตอนนี้มีแล้วชื่อเสียงมีเรียบร้อยแล้ว มันมีหมดแล้ว แต่มันจะต้องเรียงลำดับไง คือพระเจ้าให้พรอ่ะ คุณมีสิทธิ์จะได้อ่ะ คุณจะเอาอะไรก่อน มันจะต้องมีดิ เพราะว่าไม่งั้นคือทุกคนก็อยากได้ทุกอย่าง มันมันไม่ได้ทุกอย่างอยู่แล้วคนเราร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมๆกันนะ
คือคือมองว่าคงเป็นเรื่องของเงินทองใช่ไหมครับพอ
ไม่ไม่รู้พี่ไม่รู้อาจารย์ไม่รู้
เงินเงินทองครับก็มองว่าถ้าเงินทองปุ๊บเนี่ยมีตังค์เดี๋ยวก็มีความรักอยู่ดี ถูกไหมครับ
แล้วแล้วอ่ะแล้วยังไง
ก็พอมีเงินทองเนี่ยเดี๋ยวชื่อเสียงก็จะตามมา
โอเคอ่ะเอาคนนั้นอยากพูดอะไรให้พูดเต็มที่อ่ะ โอ้จะพูดอะไรให้ฟัง จาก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 ที่ว่า survey ทดสอบคำถามนี้มากับหลายๆคน แต่อันนี้ไม่ไม่สามารถจะสรุปสรุปได้เป็น
ครับผม
benchmark แต่ว่าจากที่ประสบการณ์ที่ถามถามมาเนี่ย จะบอกว่าคนที่เลือกความรักเป็นลำดับหนึ่งเนี่ย ถ้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคนที่คือทำเต็มที่เพื่อความรัก สมมุติว่าถ้าเกิดว่านักศึกษาเนี่ยจะไปชอบพอใครเนี่ยแล้วยิงคำถามไปว่าสามอันเนี้ยชื่อเสียงความรักเงินทองจะเอาอะไรก่อนนะไม่ได้บอกว่าคนที่เลือกชื่อเสียงหรือเลือกเงินทองก่อนจะไม่ดี แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ตอบว่าความรักก่อนเนี่ยคือจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำอะไรก็ได้อะเพื่อตรงนั้นส่วนใหญ่นะอ่ะต่อทีนี้มาถึง strength กับ weakness opportunity threat ก็คือเลือกอะไรก็ได้ ที่อยากจะพูดไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องส่วนตัวทั้งหมดนะเพราะอาจจะไม่อยากเล่าทีนี้อยากเล่านะ
คือคือผมอาจจะไม่อยากเล่าแต่มันจะมีคนอยากรู้
อ้าวอ๋อโอเคทีนี้คือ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 อันนี้คือจริงๆอ่ะอยากจะถามแต่ว่าถ้าถ้ายังไงคือบางคนเขาก็คือคือนักศึกษาโอเคโอเคไหม
ครับผม เอาเอาเอาเรื่องความรักก็ได้ครับ
ไม่สิคือเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวมันจะต้องมาลิงก์ว่า personal vision ของนักศึกษาเนี่ยคือมันจะมีอะไรบ้างอ่ะสมมุติว่าไม่ต้องไม่บอกรายละเอียดเลยยังไม่ทันได้เรียนเลยอ่ะก็คิดว่ามีมุมมองว่าต้องการเป็นอะไรบ้างในเรื่องไหนก็ได้ให้เลือกสามข้ออ่ะ
เอาเอาเรื่องชีวิตส่วนตัวแล้วกันก็
อะไรก็ได้อ่ะ
มีครอบครัวที่ดี
อ่าครอบครัวที่ดี
ครับ
อ่ะต่อมา
แค่นั้นเองครับก็เอาเรื่องเดียวไม่ใช่เหรอครับ
สามค่ะสามไม่ไม่สามไอไอ personal vision นี่มีมีได้มีได้มีได้มากกว่ามากกว่าหนึ่ง
ก็เอ่อมีชื่อเสียง
อ่าอ่าชื่อเสียงไม่เป็นไรพูดออกมาเลยนะ
ครับผม แล้วก็มีตังค์ใช้ไปตลอดชาติ
โอ้โหแปลว่า personal vision ของนักศึกษาคนนี้เนี่ยนะคะ ถ้าจะเขียนไปเป็นประโยคเนี่ย เหมือน corporate vision เนี่ย ก็ต้องบอกว่า เดี๋ยวชื่ออะไรนะคะขอโทษ
อารยะครับ
คุณอารยะนะคะ โอ้โห ชื่อดีด้วย บอกว่าเนี่ย บอกว่าเนี่ย วิสัยทัศน์ของของคุณอารยะเนี่ยคือว่าต้องการเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง มีครอบครัวที่ดี แล้วก็มีเงินใช้ไปตลอดชีวิต อันเนี้ยคือเป็น personal vision ของของคุณอารยะ ซึ่งซึ่งมัน apply อย่างไรได้กับ corporate vision เพราะตัว corporate vision น่ะมันก็ต้องมีเหมือนกัน เช่นว่าเดี๋ยวจะต้องไปเรียนทีหลังว่า อย่างเช่นสมมุติว่าเราต้องการเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียง มีจริยธรรม มีคุณธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะออกหลืบเดียวกันนี่แหละ เพียงแต่ว่าบางคนเขาบอกว่า เดี๋ยวนะนิดนึงนะ รอนิดนึงนะ คือ คือบางคนเขาบอกว่า personal เอ่อตัวบางคนเขาบอกว่า personal vision นะผมจะมีไปทำไม มีไปผมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี คือคล้ายๆว่าเนี่ยจุดเนี้ยมันแค่เนี้ยนะ มากไปกว่านี้มันก็แค่เนี้ยนะ จะไปใฝ่ฝันอะไรกันมากมาย แต่มันก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่พูดว่า คือไม่สนใจอะว่ามันจะมี constraint หรือว่ามีปัจจัยอะไร แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องการจะเป็น
มันต้องมีครับ
ทีนี้ถามถามคุณอารยะ จากเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญการใช้มาหลาย tool เนี่ย คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย อันเนี้ยเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ครับ
เพราะว่าตัววิสัยทัศน์มันต้องมีคำว่าเป็นไปได้ด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคิดว่าเป็นไปได้ไหม
คือคือผมมองว่าวิสัยทัศน์เนี่ยเป็นลักษณะของ
อืม
สิ่งที่เราอยากจะเป็นแต่อาจจะไปไม่ถึง
แต่ยังไงต้องมีไว้ก่อน
แต่ว่าต้อง challenge ตัวเองไว้ก่อน
ถูกต้องอ่ะนี่เขาคอนเซ็ปต์เป๊ะอ่ะส่วน goal นะ มันเดี๋ยวมันจะต่างกันนิดนึงอ่ะอันนี้คือก็คือสรุปว่าต้องการ เป็นคนมีชื่อเสียงเอ่อคนมีครอบครัวดี มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยนะ แล้วส่วนเป้าหมาย เป้าหมายจริงๆเนี่ย